สบายดีสบายดีพี่น้องทั้งสอง เท่ารอน channel มื้อนี้กะ ได้มีโอกาสได้มาจังหวัดหนองคายพี่น้องศาลหลักเมืองหนองคายพี่น้อง ได้มาเบิ่งมาถ่ายคลิปเลย ศาลหลักเมืองหนองคาย เคยมาจากเถื่อพี่น้องเอ้ย อย่างสวยเลย ขึ้นไหว้ขึ้นหยังแหละพี่น้อง ขึ้นเอาพวงมาลัยไหว้เพิ่นเรียบร้อยลงมาแล้วมัน ศาลหลักเมืองจังหวัด หนองคาย โอเคกันทุกคนโอเคก่อน ฮะ มาแล้วบ่ ห่วยมาแล้วเตรียมเด้อสั่น อบรม ขึ้นอบรมเลยพี่น้องเอ้ยได้เวลาแล้ว อบรมแล้ว
ผมก็อยู่กับแม่เราไปขายของรถไฟ
ได้เวลาแล้วบ่ คนยังบ่ทันมาครบ ยังอีกนาน ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน แผนที่เส้นทางหลวงประเทศไทย แผนที่เส้นทางหลวงประเทศไทยเบิ่งบ่จักพี่น้องตาลาย โอเคก็เด้อทุกคนโอเคโอเคบายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าโอเคโอเค